การผนึกประตูของซุซุเมะผลงานชิ้นล่าสุดของผู้กำกับมาโกโตะชินไคผู้สร้างผลงานอนิเมะที่ทุกคนประทับใจอย่าง Your Name ก่อนอื่นก็ต้องแจ้งเตือนสปอยก่อนนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชมภาพยนตร์แล้วหรือต้องการทราบเนื้อเรื่องทั้งหมดเท่านั้นวิดีโอนี้หมอมาแชร์ความคิดเห็นให้ฟังหลังดูจบความคิดเห็นข้อสังเกตการตีความและบทวิเคราะห์ทั้งหมดเป็นเพียงมุมมองของหมอเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับหนังเรื่องนี้มีการใช้สัญลักษณ์ที่สื่อความหมายค่อนข้างมากฉากแรกสุดเราจะเห็นภาพความฝันของซุซุเมะในฝันนั้นเธอเห็นภาพของตนเองในวัยเด็กเดินอยู่คนเดียวในทุ่งหญ้าเวิงว้างที่มีแต่ซากปรักหักพังของบ้านเรือน เธอร้องตะโกนหาแม่ด้วยความตื่นตระหนกลมพัดแรงอากาศหนาวเราจะพบเรือเก่าๆลำใหญ่ตั้งอยู่บนตึกสูงเป็นภาพที่ถือเป็นคำใบ้ที่หนึ่งนี่คือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังและเจ็บปวดของภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้นในญี่ปุ่นสื่อให้รู้ถึงพลังอำนาจและความน่ากลัวของธรรมชาติ ในความฝันนั้นขณะที่ซุซุเมะกำลังเหนื่อยล้าและสิ้นหวังเธอได้พบกับหญิงนิรนามคนหนึ่งที่เดินเข้ามาแล้วนำเก้าอี้สีเหลืองมาให้กับเธอก่อนที่เธอจะรู้ว่าคนคนนั้นคือใครเธอก็มักจะตื่นจากความฝันทุกทีความฝันรูปแบบนี้เกิดขึ้นกับซุซุเมะซ้ำๆตามทฤษฎีทางจิตวิทยาแล้วสาเหตุที่พบบ่อยๆ5ประการของความฝันที่เกิดซ้ำๆมีดังนี้ โดยเฉพาะข้อ 2 ผู้ที่เคยประสบกับความบอบช้ำทางด้านจิตใจเช่นการถูกทารุณกรรมความรุนแรงหรือภัยธรรมชาติอาจมีความฝันซ้ำๆหรือฝันที่เหมือนจริงมากๆเกี่ยวกับประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจของตนในอดีต ซุซุเมะนางเอกของเราเราได้รู้ว่าเธออาศัยอยู่กับคุณน้าของเธอมาตั้งแต่เด็กแม่ของเธอนั้นจากไปจากเหตุการณ์บางอย่างเมื่อประมาณ12ปีก่อนคำว่าซุซุเมะเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นซึ่งแปลว่านกกระจอกนกกระจอกเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวพวกมันสามารถทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นและภาวะขาดแคลนอาหารได้ ซุซุเมะอาศัยอยู่ที่เมืองมิยาซากิบนเกาะคิวชูซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศญี่ปุ่นแผ่นดินไหวถือเป็นภัยธรรมชาติที่สำคัญของประเทศญี่ปุ่นในเรื่องเราจะเห็นว่ามีระบบเตือนแผ่นดินไหวที่เป็นการส่ง SMS เข้ามือถือของประชาชนญี่ปุ่นมีระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวที่ทันสมัยที่สุดระบบหนึ่งของโลกระบบนี้สามารถแจ้งเตือนได้ก่อนประมาณ 5-50 วินาทีก่อนที่การสั่นสะเทือนจะมาถึงโดยเป็นการแจ้งเตือนในรูปแบบต่างๆเช่น SMS โซเชียลมีเดียหรือระบบกระจายเสียงสาธารณะ โซตะพระเอกของเรานั้นเป็นผู้ปิดประตูซึ่งเป็นตำแหน่งที่ได้รับการสืบทอดมานานหลายชั่วคนเป็นหน้าที่เสมือนผู้ปิดทองหลังพระไม่มีเงินเดือนเหมือนว่าเขาไม่มีตัวตนที่สังคมรู้จักแต่สำหรับเขาแล้วนี่คืองานที่มีความสำคัญและเป็นเหมือนความภาคภูมิใจสูงสุดของวงตระกูลจากคำบอกเล่าของโซตะสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างมักจะมีประตูปรากฏอยู่ประตูนี้เป็นเหมือนช่องมิติเป็นทางที่ตัวหนอนสีแดงขนาดใหญ่จะโผล่ออกมา ตัวหนอนคือพลังแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมันไม่มีเป้าหมายไม่มีแรงจูงใจหากมันสามารถเอาหัวแตะพื้นโลกได้สำเร็จจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวขึ้นคนทั่วไปจะมองไม่เห็นหนอนเหล่านี้พวกมันอาศัยอยู่ในที่ที่เรียกว่าดินแดนนิรันดร์มีเพียงผู้ที่เคยเข้าไปในดินแดนนิรันดร์และผู้ปิดประตูเท่านั้นที่สามารถมองเห็นมันได้ ดินแดนนิรันดร์คือโลกหลังความตาย เป็นสถานที่ที่กล่าวกันว่าวิญญาณของคนตายจะอาศัยอยู่ เป็นที่เสมือนไร้กาลเวลา เป็นสถานที่ที่อดีตและปัจจุบันสามารถอยู่ร่วมกันได้ พระเอกของเรานั้นเป็นผู้ปิดประตู การจะผนึกประตู พระเอกจะมีกุญแจพิเศษที่เขาได้พกติดตัวไว้ตลอด พระเอกจะร่ายคาถาเหมือนเป็นการอัญเชิญเทพเจ้า ขณะร่ายคาถาเราจะได้ยินเสียงของผู้คน ซึ่งก็คือวิญญาณของคนที่เคยอยู่ในบริเวณนั้นมาก่อน เกิดเป็นลำแสงสีฟ้าที่ห่อหุ้มด้วยลวดลายสีส้มรอบลูกกุญแจ พระเอกย้ำอยู่บ่อยๆว่าความรู้สึกของผู้คนคือสิ่งที่ปลอบประโลมผืนดิน เมื่อพวกมันหายไป จึงทำให้ประตูเปิดออก และเจ้าหนอนสีแดงก็กลับมา นั่นแปลว่าปัจจัยสำคัญที่ผู้ปิดประตูใช้ในการผนึกก็คือ ความทรงจำที่ดีของผู้คนที่เคยอยู่ที่นั่น สิ่งนี้เปรียบดังน้ำทิพย์ที่ใช้หยดชโลมไปยังผืนดินที่แห้งแล้งจากความรัก เมื่อร่ายคาถาเสร็จ รูกุญแจรูปร่างพิเศษที่เปล่งประกายจะปรากฏขึ้น เมื่อผู้ผนึกใช้ลูกกุญแจกับรูกุญแจนี้ก็จะเกิดการผนึกประตู และเจ้าหนอนสีแดงก็จะมลายหายไป เป็นอันเสร็จพิธีผนึกประตูแต่ละบาน การผนึกประตูของพระเอกนั้นสามารถขังหนอนไว้ได้เพียงชั่วคราว หากต้องการความมั่นคงในระยะยาว จะต้องมีสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างเข้ามาช่วย สิ่งนี้เรียกว่าหลักศิลา หลักศิลาคือตัวแทนของเทพเจ้า ผู้มีหน้าที่ช่วยปัดเป่าและต่อต้านพวกหนอนไว้ โดยในเรื่องจะมีหลักศิลาอยู่2อัน คือหลักตะวันตกและหลักตะวันออก โดยทั่วไปมักจะถูกวางไว้ในตำแหน่งที่มีความสำคัญ หรือเปราะบางเป็นพิเศษ มักเป็นที่ที่เคยเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ในอดีต เช่นหลักศิลาโตเกียว ซึ่งเคยเป็นเมืองที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในญี่ปุ่น เรียกว่า Great Kanto Earthquake ซึ่งเกิดขึ้นในปี 1923 ก็คือ 100 ปีเต็มที่ผ่านมาเลยนะครับ ซุซุเมะเผลอไปถอนหนึ่งในหลักศิลาออกโดยไม่ตั้งใจ ทำให้สมดุลของการควบคุมหนอนเสียไป ก่อให้เกิดเป็นเนื้อเรื่องและการผจญภัยทั้งหมดในครั้งนี้ เราได้รู้ว่าน้องแมว แท้ที่จริงแล้วก็คือหลักศิลา โดยน้องแมวสีขาวชื่อว่าไดจิน ส่วนพี่แมวสีดำชื่อว่าซาไดจิน ไดจินและซาไดจินดูเหมือนจะเป็นครึ่งของกันและกัน ดูเผินๆก็เหมือนกับสัญลักษณ์ของหยินและหยางเลยนะครับ สีขาวเป็นสีของความโชคดี สีดำสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้ หากเปรียบเทียบแล้วไดจินก็คือหยาง เป็นสัญลักษณ์ของความเปิดกว้าง แสงสว่าง และความอบอุ่น เป็นเหมือนฝ่ายรับ สังเกตจากทุกๆครั้งที่ซุซุเมะมีภัย มันจะมาคอยคุ้มกันเธอ ตรงกันข้ามซาไดจินเปรียบเสมือนหยิน คือสีดำ เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ปกปิดไว้ ความเฉยเมย ความเป็นหญิง และความเยือกเย็น ในเรื่องซาไดจินมีบทบาทเป็นเชิงรุก สังเกตจากฉากที่มันต่อสู้กับหนอนแดงอย่างกล้าหาญ นอกจากนี้เราจะสังเกตว่าในทุกที่ที่ซุซุเมะไป สถานที่แห่งนั้นมักจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจ สิ่งนี้อาจเป็นเพราะพลังเทพของไดจินก็เป็นได้นะครับ จะว่าไปมันก็ดูเหมือนมาเนกิเนโกะหรือก็คือแมวนำโชคตามความเชื่อของญี่ปุ่น เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นที่เชื่อกันว่าจะนำความโชคดี โชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เจ้าของ จริงๆแล้วจุดประสงค์ของไดจินคืออะไร เมื่อไดจินถูกปล่อยให้เป็นอิสระ มันได้ติดตามซุซุเมะไปที่บ้าน เมื่อหญิงสาวบอกว่ามันน่ารัก และปฏิบัติต่อมันอย่างอ่อนโยน มันก็ชอบเธอในทันที และต้องการที่จะอยู่กับเธอ อย่างไรก็ตาม หากหลักศิลาหายไป ตัวหนอนก็จะปรากฏขึ้น มันจึงเสกให้โซตะ พระเอกของเรากลายเป็นเก้าอี้ พร้อมทั้งได้มอบภาระการเป็นหลักศิลาให้กับพระเอก เพื่อที่มันจะได้เล่นกับเจ้านายสุดโปรดคนใหม่ของมัน ความเห็นของหมอไดจินน่าจะเป็นตัวแทนของธรรมชาติรอบตัวเรา ที่มีทั้งความไม่แน่นอน คาดเดาไม่ได้ และบางครั้งก็ขี้เล่น บางครั้งก็เกรี้ยวกราด ธรรมชาติรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นผืนดิน ผืนน้ำ หรือป่า ก็ล้วนต้องการความรักและความเคารพจากมนุษย์ มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจกำลังโหยหาความรัก สังเกตจากครั้งแรกนั้น หลังหลุดจากการเป็นหลักศิลา ไดจินตัวผอมโซ ต่อเมื่อซุซุเมะชมว่ามันน่ารัก ตัวจึงพองโต และเมื่อซุซุเมะโกรธและไล่มันให้หนีไปให้พ้น ตัวของมันก็กลับเล็กลีบผอมโซอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏการณ์นี้ของไดจินเป็นการตอกย้ำข้อความสำคัญของหนังที่ว่าความรู้สึกของผู้คนคือสิ่งที่ปลอบประโลมผืนดิน นี่อาจเป็นสารของผู้สร้างหนังที่ต้องการสื่อให้เราทุกคนกลับมาเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และการดูแลผืนดินและสิ่งแวดล้อมให้ดีก็เป็นได้ เมื่อเรื่องดำเนินมากว่าค่อนเรื่องหมอเชื่อว่าหลายท่านอาจมีความรู้สึกเกลียดขี้หน้าเจ้าแมวไดจินจากความเห็นแก่ตัวและความไม่รับผิดชอบของมัน ต่อเมื่อถึงตอนจบเราจึงได้รู้และเข้าใจจุดประสงค์ที่แท้จริงของมันว่าที่มันทำไปทั้งหมดก็เพื่อให้ซุซุเมะได้มาเป็นผู้ปิดประตูสำคัญ ประตูที่เธอเคยเปิดไว้เมื่อ 12 ปีก่อน แมวไดจินได้เสกให้พระเอกของเรากลายเป็นเก้าอี้ เก้าอี้สีเหลืองตัวนี้แม่ของซุซุเมะเป็นคนทำและมอบให้ซุซุเมะเป็นของขวัญวันเกิด มันเป็นเหมือนตัวแทนและของต่างหน้าของแม่ที่จากไปแล้ว ความหมายเชิงสัญลักษณ์ของเก้าอี้สามขา ในความเห็นของหมอสามารถตีความได้ทั้งด้านลบและด้านบวก ในด้านลบนั้นเก้าอี้สามขาสื่อถึงความไม่สมบูรณ์ บาดแผล และความไม่มั่นคง อาจหมายถึงคนคนหนึ่งที่ได้สูญเสียสิ่งที่ยึดเหนี่ยวและสมดุลของชีวิตไป ในด้านบวก เก้าอี้สามขาอาจสื่อถึงความสามารถในการปรับตัว เพราะแม้จะมีแค่สามขา แต่หากมองให้ดีมันก็ยังยืนได้ด้วยตนเอง ยังสามารถพยุงตนเอง หรืออาจจะพยุงคนอื่นได้ด้วยซ้ำ ยิ่งในหนังเราจะได้เห็นด้วยว่าเก้าอี้สามขาตัวนี้สามารถเลี้ยงเด็กได้ วิ่งไล่แมวได้ และปราบตัวหนอนได้ทำให้ได้ข้อคิดเตือนใจว่า แม้ว่าชีวิตจะมีบาดแผลหรือความสูญเสีย แต่ถ้าเราไม่ตายชีวิตนั้นก็สามารถดำเนินต่อไปได้เสมอนอกจากนั้นสีเหลืองของเก้าอี้ในความหมายทางจิตวิทยาแล้วยังสื่อถึงความสุข ความคิดบวก และความอบอุ่นอีกด้วย การที่แม่ทาเก้าอี้ด้วยสีเหลืองและมอบให้กับซุซุเมะอาจเป็นสัญลักษณ์สื่อว่าแม่ปรารถนาอยากให้ซุซุเมะมีความสุขความสดใสในชีวิต การที่เก้าอี้มีจุดที่คล้ายกับดวงตาสองข้าง มันอาจทำให้ซุซุเมะในวัยเด็กปฏิบัติกับเก้าอี้เหมือนมันเป็นสิ่งที่มีชีวิต อาจช่วยทำให้เธอรู้สึกสบายใจและปลอดภัย เหมือนว่ามันกำลังเฝ้าดูแลเธออยู่ ในภารกิจตามหาแมวไดจินของซุซุเมะและพระเอก ทั้งคู่ต้องเดินทางข้ามประเทศ ต้องเจอผู้คนที่ไม่รู้จักมากมาย สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ระหว่างทางนั้นมีคนมากมายที่คอยช่วยเหลือซุซุเมะทั้งที่พวกเขาไม่เคยรู้จักกับเธอมาก่อน ทั้งการให้ที่พักอาศัย ช่วยนำทาง ให้อาหาร ให้ความห่วงใย และให้มิตรภาพ เราจะเห็นการย้ำภาพของการโอบกอด สัมผัส และให้กำลังใจก่อนจากลาอยู่หลายๆครั้ง นอกจากนั้นยังมีสัญลักษณ์ที่สื่อความหมายคล้ายๆกัน นั่นคือซุซุเมะมักได้รับเครื่องแต่งกายใหม่ๆ ในแต่ละจุดของการเดินทาง เธอได้รับชุดใหม่ที่โรงเรียน ได้รับหมวกที่ร้านของเพื่อนหญิง เมื่อเธอแวะไปที่โตเกียว เธอก็ได้รับรองเท้าบูทของพระเอก จากนั้นในตอนท้ายของเรื่อง เธอก็ได้รับเสื้อคลุมของพระเอก การตีความของหมอมองว่า เมื่อต้องพบกับการสูญเสียหรือความผิดหวังบ่อยครั้งที่เราเองก็มักจะคิดไปว่าเราไม่มีใคร ฉันโดดเดี่ยว หรือเป็นส่วนเกินของสังคม นี่คือรูปแบบความคิดที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ของผู้ที่มีบาดแผลทางด้านจิตใจ อย่างไรก็ตาม หากเราลองเปิดใจ เราอาจจะได้พบความจริงอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงข้ามกับความเชื่อชุดเดิมๆของเราก็ได้ ความจริงที่ว่าคนแปลกหน้ายินดีช่วยเหลือซุซุเมะซึ่งกำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก สื่อให้เห็นถึงพลังของการเอาใจใส่และความเห็นอกเห็นใจของสังคม การสนับสนุนจากผู้อื่นนี้สามารถช่วยบรรเทาความรู้สึกเหงา เกิดความรู้สึกมีพวกพ้อง ไม่ถูกทอดทิ้ง และไม่โดดเดี่ยว ฉากการโอบกอด การสัมผัส และการให้กำลังใจ ยังแสดงให้เห็นถึงพลังในการเยียวยารักษาของการสัมผัสทางกายและการโอบกอด สิ่งเหล่านี้สามารถช่วยให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนที่สำคัญ เช่น ฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สามารถช่วยลดความเครียด ส่งเสริมการผ่อนคลาย และทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้ ในฉากที่ชิงช้าสวรรค์ เมื่อซุซุเมะมองไปในด้านลึกภายในประตูมิติ เธอมีอาการเหมือนนิ่ง อึ้ง และเหมือนจะขาดสติไปชั่วขณะ อาการเหล่านี้เข้าได้กับภาวะ dissociation เป็นความแปรปรวนอ่อนไหว และเปราะบางของจิตใจ เป็นภาวะที่บุคคลถูกตัดขาดจากความคิด ความรู้สึก ความทรงจำ หรือตัวตน อาจเป็นประสบการณ์ที่เหมือนหลุดไปจากตัวตนหรือโลกรอบข้าง ภาวะนี้เป็นนกลไกที่จิตใช้รับมือกับความเครียดที่รุนแรง หรือบาดแผลทางใจ ภาวะนี้สามารถมีได้หลายรูปแบบ เช่น มึนชาทางอารมณ์ รู้สึกเหมือนโลกรอบตัวมันหลอนๆ เหมือนไม่เป็นความจริง ไปจนถึงความรู้สึกหลุด มีอาการภาพตัด ฉากท้องฟ้าเหนือกรุงโตเกียว ด้วยเสียงเพลงที่ติดหู ความอลังการ และสีสันที่ฉูดฉาดบาดตาของฉาก นี่คือหนึ่งในฉากที่หมอชอบที่สุดของเรื่องเลยนะครับ ในแง่ของความเป็นแอคชั่นแฟนตาซีทำให้เราได้รู้ว่าท้ายที่สุดแล้ว พระเอกก็ต้องกลายเป็นหลักศิลาตามคำสาปของแมวไดจินทำให้ซุซุเมะเสียใจและโกรธแมวไดจินมากๆ เธอได้ไล่แมวให้หนีไป และไม่ต้องกลับมาพบเธออีก เมื่อสูญเสียพระเอกไปซุซุเมะจึงได้ไปพบคุณปู่ของพระเอกที่โรงพยาบาล เมื่อคุณปู่ได้คุยกับซุซุเมะคุณปู่ก็รู้ได้ว่าซุซุเมะน่าจะเคยเข้าไปในดินแดนนิรันดร์ตอนเป็นเด็กผ่านทางประตูบานหนึ่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอจึงสามารถมองเห็นหนอนสีแดงและดินแดนนิรันดร์ได้ ทั้งๆที่เธอไม่ใช่ตระกูลผู้ปิดประตู ดังนั้นเพื่อจะได้เข้าไปในดินแดนนิรันดร์ซุซุเมะจะต้องหาประตูบานนั้นให้เจอ เธอจึงนึกขึ้นได้ว่าเคยมีประตูบานหนึ่งอยู่ที่บ้านเกิดของเธอ แน่นอนว่ามันคือประตูที่เธอเคยเห็นซ้ำๆในความฝัน คุณปู่ถามซุซุเมะว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ทำไมต้องไปช่วยพระเอกไม่กลัวตายเหรอ ซุซุเมะตอบด้วยแววตาที่จริงจังว่าเธอไม่กลัวหรอกความตายเพราะชีวิตและความตายเป็นเพียงโชคชะตาสำหรับเธอแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการที่ต้องจากลากับคนที่รักและการรู้ว่าคนสำคัญของเราต้องจากไปต่อหน้าและไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ดูเหมือนว่าเธอจะมีปมหรือบาดแผลทางจิตใจที่เกี่ยวกับการสูญเสียหรือจากลา เราจะเห็นสัญลักษณ์ของการก้าวผ่านอุปสรรคแสดงให้เห็นในเรื่องเป็นระยะระยะภาพที่ซุซุเมะกระโดดข้ามป้ายคำเตือนป้ายห้ามเข้ากำแพงกั้นต่างๆในแง่ลบมันอาจแสดงถึงธรรมชาติที่ดื้อรั้นของซุซุเมะความปรารถนาที่จะท้าทายสถานะที่เป็นอยู่หรือผลักดันตนเองให้ก้าวผ่านขีดจำกัดในแง่บวกมันอาจสื่อถึงความมุ่งมั่นความกล้าหาญการพยายามเอาชนะอุปสรรคหรือเผชิญกับความท้าทายในชีวิต สัญลักษณ์เกี่ยวกับรองเท้าเราได้เห็นรองเท้าที่เปลี่ยนแปลงไปหลายๆคู่ของซุซุเมะจนถึงคู่สุดท้ายในเรื่องที่เธอเอารองเท้าของพระเอกมาใส่ฉากนี้อาจสื่อถึงความเติบโตและจุดยืนที่ค่อนข้างชัดเจนของหนังเกี่ยวกับการสนับสนุนบทบาทของผู้หญิงในสังคม ซุซุเมะจึงออกเดินทางเพื่อกลับไปยังบ้านเกิดของเธอซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นที่รกร้างไม่มีคนอยู่อาศัยจากการสนทนาของคุณน้าและเพื่อนพระเอกทำให้เราได้รู้ว่าแม่ของซุซุเมะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานเป็นพยาบาลแม่เสียชีวิตเมื่อ12ปีที่แล้วและน้าก็รับซุซุเมะมาเลี้ยงดูนับแต่จุดนั้น หลังจากวันที่คุณแม่เสียไปไม่นานซุซุเมะจึงได้ออกตามหาแม่เพราะเธอยังไม่เข้าใจว่าแม่หายไปไหนวันนั้นเองเธอจึงได้เปิดประตูเข้าไปในดินแดนนิรันดร์ทำไมซุซุเมะในวัยเด็กจึงสามารถเข้าไปในดินแดนนิรันดร์ได้ส่วนตัวหมอเชื่อว่าในวันที่ซุซุเมะออกตามหาแม่นั้นซุซุเมะน่าจะอยู่ในสภาพปางตายจากพิษของความหนาวเย็นของอากาศและหิมะก่อนที่คุณน้าจะตามหาเธอจนเจอในทางจิตวิทยาเด็กวัยอนุบาล 2-6 ปีจะยังไม่เข้าใจความหมายของความตายอย่างถ่องแท้พวกเขายังเข้าใจว่าความตายเป็นภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราวเดี๋ยวคนที่ตายก็จะกลับมาไม่เข้าใจว่าตายแล้วจะไม่ฟื้นไม่เข้าใจว่าทำไมคนเราต้องตายและไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นสากลหลีกเลี่ยงไม่ได้ เด็กวัยนี้ยังกลัวการจากลาคนที่รักหรือกลัวว่าคนสำคัญจะทิ้งไปเขาอาจรู้สึกผิดว่าตัวเองทำให้คนที่เขารักตายหรือโทษตัวเองว่าไม่สามารถปกป้องคนสำคัญจากการตายได้การอธิบายเรื่องความตายกับเด็กในวัยนี้ผู้ใหญ่ควรใช้คำสั้นๆและง่ายที่สุดเพราะเด็กยังไม่สามารถเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลได้น้าทามากิน้าของซุซุเมะดูแลซุซุเมะมาตลอด12ปี เมื่อซุซุเมะเข้าสู่วัยรุ่นสิ่งนี้กลับกลายเป็นความรู้สึกอึดอัดพูดอะไรไม่ได้ ในขณะเดียวกันน้าเองก็มีความเครียดมีความรู้สึกเหนื่อยล้ากับการที่ต้องดูแลซุซุเมะเช่นกันลึกๆแล้วเธอแอบรู้สึกเสียดายชีวิตและความสุขส่วนตัวที่ต้องเสียไปแลกกับการดูแลซุซุเมะการที่ต้องดูแลใครสักคนเป็นระยะเวลานานๆคนคนหนึ่งอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและหมดไฟได้ซาไดจินเจ้าแมวดำอาจสังเกตเห็นสถานการณ์นี้มันเลยเข้าสิงน้าและช่วยให้น้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาหมอเชื่อว่าเจ้าแมวน่าจะทำไปเพื่อหวังให้ทั้งคู่ได้ปรับปรุงความสัมพันธ์เพื่อให้พวกเขาแบ่งปันความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันบ้าง ฉากที่ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันขณะนั่งรถจักรยานไปด้วยกันนั้น ถือเป็นหนึ่งในฉากที่กินใจหมอมากๆเลยนะครับ ฉากนี้สื่อให้รู้ว่าเราควรยอมรับว่าเรารู้สึกอย่างไร บางทีการได้แสดงความรู้สึกที่เป็นลบ เช่น น้อยใจ โกรธ เสียใจออกไปบ้าง บางทีมันก็ช่วยให้ความอัดอั้นตันใจดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังว่าอาจจะส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ได้หากพูดไม่ถูกจังหวะนะครับ เมื่อซุซุเมะและน้าเดินทางมาถึงที่ที่เคยเป็นบ้านหลังเก่าของเธอ ณ จุดนี้เราผู้ชมทุกคนได้รู้แล้วว่าบ้านเกิดของซุซุเมะอยู่ที่โทโฮคุ แม่ของซุซุเมะเคยเป็นพยาบาล เธอเป็น single mom เลี้ยงดูซุซุเมะเพียงคนเดียว ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในบ้านหลังเล็กๆ ริมทะเล ซุซุเมะได้ค้นจนเจอสมุดบันทึกเล่มเก่าของเธอ เธอหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมาอ่าน ไล่เปิดย้อนไปทีละหน้า จนไปพบกับหน้าที่มีการขีดฆ่าด้วยหมึกดำทั้งหน้า ที่หัวของสมุดนั้นระบุว่าเป็นวันที่ 11 มีนาคม แล้วความทรงจำต่างๆในวันนั้นของเธอก็กลับมา เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น เตือนว่ากำลังจะมีสึนามิให้ทุกคนอพยพขึ้นที่สูงโดยเร็ว ฉากที่ซุซุเมะเปิดบันทึกของตนเองนี้คือฉากที่สำคัญมากๆของหนังนะครับ มันเหมือนเป็นตัวเฉลยว่าที่จริงแล้วอะไรคือสิ่งที่สร้างบาดแผลในจิตใจให้กับเธอ เพราะตลอดเรื่องเราแทบไม่รู้เลยว่าเธอเป็นใคร มาจากไหน เคยเจออะไรมา หนังค่อยๆให้คำใบ้กับเรามาทีละนิดทีละนิด ฉากการขีดฆ่าด้วยหมึกสีดำนี้สื่อความหมายว่าเหตุการณ์ 11 มีนาเป็นเหมือนความทรงจำและฝันร้ายของคนญี่ปุ่น เป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่อยากที่จะพูดถึง หรือต้องการที่จะขีดฆ่าให้ออกไปจากความทรงจำ แผ่นดินไหวและสึนามิในโทโฮคุปี 2011 เป็นแผ่นดินไหวและภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น แผ่นดินไหวมีขนาด 9.0 มีผู้เสียชีวิตเกือบ 20,000 คน ประชาชน 200,000 คนกลายเป็นคนพลัดถิ่นไม่มีที่พักอาศัย ผลต่อสุขภาพจิตของประชาชน การศึกษาขององค์การอนามัยโลกประมาณว่ามีผู้อพยพมากถึง 25% มีอาการซึมเศร้าและวิตกกังวล และซุซุเมะก็คือหนึ่งในตัวแทนของผู้ประสบภัยเหล่านั้น ที่ยังคงต่อสู้กับบาดแผลเรื้อรังที่ฝังลึกในจิตใจ ตอนนี้เรื่องราวต่างๆถูกเชื่อมโยงอย่างชัดเจนมากขึ้น คำถามคืออะไรทำให้ความทรงจำของซุซุเมะลบเลือนไป ทำให้เธอจำเหตุการณ์นี้ไม่ได้ ปรากฏการณ์ที่คนคนหนึ่งหลงลืมในเรื่องที่มีผลต่อจิตใจอย่างรุนแรง เรียกกระบวนการนี้ว่า repression repression เป็นกลไกการป้องกันทางจิตชนิดหนึ่งที่จิตของเราเลือกใช้ เพื่อรับมือกับบาดแผลหรือความทรงจำที่โหดร้าย โดยจิตใจของเราจะพยายามเก็บและกดความทรงจำที่เจ็บปวดเหล่านี้เอาไว้ และฝังมันลึกลงไปในจิตใต้สำนึก จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์หรือเจ็บปวด สรุปแล้วซุซุเมะไม่สบายทางจิตด้วยโรคอะไรกันแน่ ก่อนอื่นหมอขอสรุปอาการความไม่สบายทางจิตที่สังเกตได้จากหนัง 3 อาการดังนี้ 1. ซุซุเมะมีความฝันเกี่ยวกับเหตุการณ์ร้ายซ้ำๆ 2. มีอาการหลงลืมส่วนสำคัญของเหตุการณ์ร้าย 3. มีอาการหลุดหรือภาพตัดหรือที่เรียกว่า dissociation เมื่อรวมทั้ง 3 อาการที่เกิดขึ้นแล้ว หมอพบว่าเรายังไม่สามารถที่จะวินิจฉัยความผิดปกติเข้ากับโรคใดๆได้ เนื่องจากมีข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วน แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ซุซุเมะจะไม่สบายด้วยโรคที่ชื่อว่า PTSD หรือโรคเครียดภายหลังเผชิญเหตุการณ์ร้ายแรง PTSD คือความผิดปกติทางจิตเวชชนิดหนึ่งที่มีอาการเกิดขึ้นหลังจากที่ได้เผชิญเหตุการณ์ร้ายแรง และนี่ก็คือเกณฑ์การวินิจฉัยโรค PTSD นะครับ ตัวหนังสือสีแดงคืออาการที่เกิดขึ้นกับซุซุเมะ การรักษา PTSD ประกอบไปด้วยการทำจิตบำบัด การให้ยา หรือทั้งสองอย่างร่วมกัน หลังปักศิลาทั้งสองเข้าไปที่หนอนแดง ซุซุเมะวัยรุ่นได้พบกับตัวเธอเองในวัยเด็ก ในวันที่โลกพังทลาย ในวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว เด็กน้อยนั่งอย่างหงอยเหงาและตื่นตระหนกที่หาแม่ไม่เจอ ไม่ว่าจะร้องตะโกนหรือร้องไห้มากแค่ไหน แต่แม่ก็ไม่กลับมา ประโยคคำพูดหนึ่งที่มันโคตรเศร้าสำหรับหมอนะครับ ไม่ใช่ประโยคที่ซุซุเมะร้องหาแม่ แต่เป็นประโยคสั้นๆที่เด็กน้อยพูดว่า
ตอนนี้บ้านหนูหายไปแล้ว
บ้านคือสัญลักษณ์ของที่พักพิง ที่พึ่ง ที่พักอาศัย หรือโลกทั้งใบ การที่ต้องสูญเสียทั้งแม่และบ้านไปสำหรับเด็กคนหนึ่งแล้ว มันคงเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากๆครั้งหนึ่งของชีวิต หมอค่อนข้างมั่นใจว่าหลายท่านจะต้องทำนบพังให้กับฉากนี้ ในโลกของความเป็นจริง เราจะเห็นโพสต์ประมาณนี้บ่อยๆ ถ้าคุณมีโอกาสพูดคุยกับตัวคุณเองเมื่อ10 ปีที่แล้ว คุณจะบอกเขาเรื่องอะไร แล้วถ้าคุณได้พบกับตัวคุณเองในวันที่ใจแตกสลาย ในวันที่โลกพังทลาย คุณจะดูแลเขาอย่างไร ซุซุเมะวัยรุ่นวิ่งเข้าไปสวมกอดซุซุเมะวัยเด็ก เด็กน้อยยังไม่เข้าใจ ได้แต่ร้องไห้และตะโกนหาแม่ต่อ ซุซุเมะวัยรุ่นก้มหน้า ร้องไห้ นึกอะไรไม่ออก ไม่รู้จะดูแลเด็กหญิงอย่างไร เมื่อซุซุเมะวัยรุ่นเหลือบไปเห็นเก้าอี้ตัวเก่าของแม่ เธอจึงนำมันไปมอบให้กับซุซุเมะวัยเด็กที่กำลังร้องไห้ เด็กน้อยหยุดร้องไห้ในทันที ซุซุเมะวัยรุ่นจึงได้พูดประโยคให้กำลังใจที่ดีมากๆประโยคหนึ่งว่า ฟังนะซุซุเมะ วันหนึ่งหนูจะโตขึ้น อย่าได้หวาดกลัว อนาคตไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เธอจะพบผู้คนมากมายที่เธอห่วงใย และเธอจะได้พบกับผู้คนมากมายที่ห่วงใยในตัวเธอเช่นกัน มันอาจจะยากในการก้าวไปข้างหน้า แต่ในค่ำคืนนั้นมืดมิดที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด มันจะมีเช้าวันใหม่เสมอ คำพูดให้กำลังใจของซุซุเมะวัยรุ่นนั้น ส่งผลเชิงบวกต่อซุซุเมะวัยเด็ก แม้ว่าในทางปฏิบัติในโลกของความเป็นจริงนั้น การพูดประโยคให้กำลังใจที่ยืดยาว และมีนามธรรมสูงแบบนี้กับเด็กวัยอนุบาลที่อยู่ในสภาวะครึ่งเป็นครึ่งตาย และมีจิตใจที่ตื่นตระหนกจากการหาแม่ไม่เจอ อาจจะไม่สามารถเยียวยาใจ และทำให้เด็กคนนั้นสงบและเข้าใจได้จริงๆ แต่อย่างน้อยสำหรับผู้ชมอย่างเราทุกคน สารที่ซุซุเมะวัยรุ่นพูดออกมานั้น หมอเชื่อว่ามีผลต่อพวกเรา เอาแค่หมอคนเดียว เมื่อได้ดูฉากนี้ทีไรก็ต้องบอกตัวเองเสมอว่า อย่านะ อย่าร้องอีกนะ ไม่เอาแล้วนะ ขณะเดียวกันสำหรับซุซุเมะวัยรุ่น เธอก็ได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้ว คนที่มอบกำลังใจและพลังบวกให้กับเธอในวันนั้น จริงๆแล้วก็คือตัวเธอเอง นี่คือแก่นของเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เราทุกคนสามารถให้คำปลอบโยน ให้กำลังใจและความหวังแก่เด็กน้อยในตัวของเราได้ หลังจากส่งเด็กน้อยกลับไปยังโลกของเธอที่ฉากสุดท้ายซุซุเมะวัยรุ่นพูดกับพระเอกก่อนที่จะผนึกประตูสีฟ้านั้นว่า
ฉันลืมไปเลย เรื่องสำคัญนี้ ลืมไปเลยว่าฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความหมายมาตั้งนานแล้ว
ประโยคนี้มีความลึกและตีความได้หลายแบบเลยนะครับถ้ามองในรูปธรรมสิ่งที่มีความหมายที่ซุซุเมะได้รับมาตั้งนานแล้วที่เธอพูดถึงอาจหมายถึงเก้าอี้สามขาที่เป็นตัวแทนของแม่เธอ แต่ถ้ามองในเชิงนามธรรมสิ่งที่ซุซุเมะหมายถึงอาจเป็นทุกๆสิ่งที่มีคุณค่าทั้งความรักการดูแลเอาใจใส่ความทรงจำที่ดีที่ได้รับจากแม่และน้าของเธอรวมไปถึงน้ำใจความเมตตากรุณาจากคนรอบข้างที่เธอได้พบเจอทั้งหมดหลอมรวมให้เกิดเป็นเธอที่มีทั้งความกล้าหาญความเสียสละและความรับผิดชอบในวันนี้ เมื่อหนังจบลงเพลงคานาตะฮารุกะของแรดวิมก็ดังขึ้นมาทันที ตอนแรกหมอไม่ค่อยเข้าใจกับความหมายของเพลงเพลงนี้เลยนะครับ แต่เมื่อได้กลับไปทบทวนคำพูดสุดท้ายของซุซุเมะและเนื้อหาของเพลงให้ดีเราจะพบว่าเพลงเพลงนี้มีความหมายเป็นส่วนเติมเต็มในสิ่งที่ซุซุเมะได้เรียนรู้นะครับเป็นเพลงที่สื่อแทนความรักของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มอบให้กับผู้ที่จากไปทุกๆสิ่งที่เคยเป็นความทรงจำที่ดีที่ผ่านมามันคือสิ่งที่ได้สร้างให้เราเป็นเราในวันนี้เพราะความรักคือสิ่งที่ซุซุเมะได้รับมาตลอดเพียงแค่เธออาจไม่เคยมองมันหรือแค่มองไม่เห็นมันแต่วันนี้ณจุดนี้เธอมองเห็นมันแล้ว การผนึกประตูของซุซุเมะที่แท้จริงคืออะไรในเชิงสัญลักษณ์ทางจิตวิทยาสถานที่รกร้างอาจสื่อถึงบาดแผลของจิตใจความทรงจำจากประสบการณ์ที่เลวร้ายซึ่งถูกเก็บกดไว้ในจิตใจชั้นลึกของคนเราเมื่อถูกรบกวนจากสาเหตุใดๆก็ตามมันก็สามารถทำให้เกิดหนอนแดงทางจิตใจขึ้นได้ หนอนแดงเปรียบได้กับความคิดหรืออารมณ์ด้านลบของคนเราไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความกลัวความโกรธแค้นความวิตกกังวลอารมณ์ที่เป็นลบเหล่านี้เปรียบได้กับหนอนแดงที่สามารถทะลุออกจากจิตใจชั้นลึกมาสู่จิตใจชั้นบนของคนเราได้ ปรากฏการณ์ที่หนอนแดงกระแทกพื้นดินจนเกิดเป็นแผ่นดินไหวจึงเปรียบได้กับผลกระทบที่เกิดจากความทุกข์ทางใจนั้นขึ้นมาบนจิตใจชั้นบนจนทำให้มีอาการต่างๆประตูเปรียบได้กับทางผ่านของอารมณ์ทางด้านลบกระบวนการปิดผนึกประตูในเชิงสัญลักษณ์สามารถตีความหมายได้2แบบแบบที่1การปิดผนึกเป็นการจัดการกับอารมณ์จิตใจเพื่อให้ชีวิตได้ก้าวต่อไปคือการ move on โดยการจัดการกับความคิดและความรู้สึกทางด้านลบกักและเก็บเรื่องราวร้ายๆนั้นไว้ในมิติของมันไม่ให้มันขึ้นมารบกวนจิตใจเราได้ความหมายในแบบที่2การปิดผนึกประตูยังอาจหมายถึงการเลือกที่จะเก็บความทรงจำที่ดีเรื่องราวในอดีตที่มีคุณค่าแล้วเปลี่ยนมันให้เป็นพลังบวกให้เป็นแรงใจให้เราก้าวต่อไปเป็นการ move on ในอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างที่เรารู้กันว่าในกระบวนการผนึกประตูนั้นการที่รูกุญแจจะปรากฏขึ้นได้จะต้องมีการอัญเชิญวิญญาณที่เคยอยู่ในบริเวณนั้นมาเมื่อซุซุเมะจะผนึกประตูบานสุดท้ายที่บ้านเกิดของเธอเราจึงมีโอกาสได้ยินเสียงคำพูดสุดท้ายของผู้ที่จากไปในเหตุการณ์ 11 มีนานี่นับเป็นวิธีการเล่าเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับและก็เป็นฉากที่สะเทือนใจใครหลายๆคนอย่างมากเช่นกัน ในฉากนี้เราจะได้ยินประโยคคำร่ำลาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่นก่อนไปทำงานที่ว่า
แล้วเจอกันนะ
ไปก่อนนะครับ
กลับบ้านเร็วๆนะคะ
อย่าไปสายล่ะ สิ่งที่สะเทือนใจมากๆก็คือพวกเขาเหล่านี้ไม่มีโอกาสที่จะรู้เลยว่าประโยคที่เขาพูดกันนั้นมันจะเป็นคำพูดสุดท้ายของชีวิต อารมณ์ของหนังยิ่งดิ่งและลึกลงไปอีกเมื่อเราได้ยินคำสวดของโซตะที่พูดว่าข้ารู้ว่าชีวิตของคนเรามีอยู่เพียงชั่วขณะทุกวันเรามีชีวิตที่เคียงขนานไปกับความตายแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเราก็ยังอยากจะขออีกสักครั้งแม้ว่าจะเป็นเวลาแค่เสี้ยวนาทีเรายังอยากที่จะใช้ชีวิตของเราอยู่ เหตุการณ์ 11 มีนาที่โทโฮคุนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงของวันศุกร์ธรรมดาวันหนึ่งสิ่งนี้สอนให้เราได้รู้ว่าความตายนั้นอยู่ไม่ไกลจากตัวเราเลยชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนฉะนั้นจงอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตจงมีสติกับทุกๆวันจงบอกรักคนที่เรารักและโอบกอดคนที่สำคัญในชีวิตของเราอยู่เสมอ ก่อนจากกันไปบอกหมอหน่อยครับว่าท่านได้ข้อคิดอะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างและฉากไหนคือฉากที่ท่านประทับใจที่สุด และนี่ก็คือทั้งหมดของ FUN Da MENTAL ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ